คลิปนี้พาเพื่อนๆค่ะมาพูดถึงกิมมิคทั่วไปนะคะที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าและล่าสุดค่ะพ่อบาร์บินก็มาแล้วที่ ไอ จี ค่ะมาเชียร์ลูกสาวฝากทุกคนไป engage ที่ ไอ จี ของคุณพ่อด้วยนะคะโอ้โหดิฉันไม่ได้พูดถึงพ่อบาร์บินนานมากเลยนะเนี่ยเอาดีๆขอบคุณค่ะมาส่องความเคลื่อนไหวของบอสและลิซ่ากันล่าสุดทางค่ายลาวมาเพื่อบอกว่า stream ต่อจ้า stream นี่ค่ะหลังจากค่ายลาวและก็น้องลิซ่านะคะมาลงดีใจด้วยก็ขิงสถิติก่อนหน้านี้ที่เพลง New Woman ของน้องนะคะไปเดบิวต์ด้วยอันดับที่ หก ค่ะสำหรับชาร์ต Billboard Global Excluding ยู เอส นะคะด้วยอันดับที่ หก แล้วก็สำหรับ Hot หนึ่งร้อย เนี่ยได้อันดับที่ เก้าสิบเจ็ด นี่ค่ะค่าย Loud ก็บอกว่าขอบคุณที่แบ่งปันลิซ่า fan card ของคุณยังมีเวลาให้คุณได้เป็นเจ้าของการ์ดแฟนคลับ New Woman ของตัวเองนะจ๊ะ แล้วก็มีการแปะลิงก์นะคะนั่นก็แปลว่าอ่าใครที่ยังไม่ได้กดไปนะคะแม่ๆส่งขอไปเผื่อว่าใครอยากจะวัดสถิติตัวเองโน่นนี่นั่นเนาะคือไม่ได้บังคับนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะกดก็สามารถกดได้นะจ๊ะและหลังจากที่น้องลิซ่ามาลงดีใจเนาะแล้วก็แม่ๆนี่ดีใจและก็คือตื่นเต้นกันไปหวีดกันไปเรียบร้อยค่ะและก็ล่าสุดน้องลิซ่าปรากฏว่าได้ขึ้นปก Vogue Japan ค่ะโอ้ยไม่รู้ว่าจะหวีดอะไรก่อนดีนะคะเนี่ยซึ่ง Vogue Japan เนี่ยก็ถ่ายช่วงเดือนกรกฎาคมเนาะเพื่อนๆไม่รู้ว่าน้องลิซ่าเอาเวลาไหนไปบ้างอะช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีการเปิด Pop-up Store Rockstar Stage พิเศษค่ะ Vogue Japan ก็มาคุณยองจีนะคะรายการวาไรตี้หรือไวโลตัสซีซั่นสามก็ถ่ายโอ้ยเดือนเดียวคือทำงานรัวค่ะบอกเลยว่าอยากจะขยันให้เท่าน้องลิซ่าจริงๆนะคะแล้วก็ Vogue Japan เนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนรูปภาพหน้าปกน้องลิซ่าเนาะเพื่อนๆพร้อมแปะลิงก์เว็บไซต์ให้แม่ๆได้เข้าไปอ่านกันนะและนอกจากนี้ค่ะยังน่าสงสัยเพราะว่า Paper Magazine เป็นนิตยสารอิสระในนิวยอร์กซิตี้นะคะเขาเริ่มมากดติดตาม ไอ จี น้องลิซ่าค่ะหลายคนมีความสงสัยว่าลูกสาวจะไปขึ้นอีกหรือเปล่านะอันนี้ต้องรอจับตามองค่ะเพราะว่าเวลาเขาปล่อยตู้มเนี่ยคือไม่รู้เลยไม่มีการ spoil เนาะเพื่อนๆคือถ่ายแล้วก็เดี๋ยวมาบอกครั้งเดียวประมาณนี้ค่ะเรียกได้ว่าลุคนี้คือระเบิดร่างทองไปเลยค่ะแม่สวยน่ารักแบบครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้เมาส์มอยหอยสัง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, every